นะครับ คือเที่ยว โอ้ย เที่ยวอยุธยา อี พี สองนะครับ อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ นี่ มีคลอง มีใบบัวกว้างขวาง เลยนะครับ ทางวัดเหมือนวัดที่แล้วจะดูเรียบกว่า เยอะเลย ครับ
อ๋อไม่รู้
ไม่เป็นไรเราอาจจะ
ไม่ใช่ไอ้สีม่วงนี่เท่าไหร่คะ
คนละสี่สิบบาท
โอ้ได้ทั้งหมดหกวัดไม่เป็นไรมาแล้วอา lookeaw น้องเล็กได้ยัง
อืม
ได้แล้วค่ะ
ถ้าวันหลังมาซื้อได้เลยค่ะ สามารถซื้อได้ที่ที่ที่ไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะโอเค ไม่เป็นไร
ว้าวอู้เรื่องกลางสูงต่างหาก
เอาไหม
เอาอะไร
ถ่ายรูปไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายได้
ถ่ายให้ไหมมา
ไม่ไม่เป็นไร
ลงยูทูบเบอร์นะเราต้องมีตัวเองลงไปด้วยใช่ป่ะ
โอ้ย
โอ้ยตรงนี้สวย
โอ้ยป้าลีถ่ายเลย
นี่แผงผังวัด แล้วก็มีหมา ดำเหมือนเดิม ใช่ครับ แผงผังวัด โอ้ ใหญ่ ออกมาหยิบร่มดีกว่า ร่มจากสี เอาร่มนี้ดีกว่า นี่ ร่ม อันนี้คือจิตรกรรมฝาผนังวัดพระราม แม่อันนี้วัดอะไรเนี่ย อ๋อ เราอยู่ไม่ใช่วัดพระศรีวัดพระรามนะครับพูดผิด เมื่อกี้ วัดพระรามอนุรักษ์สืบสานมรดกโลก นี่เป็น โห ภาพฝาผนังภาพเดียวพระเจ้า นี่นะครับพระเจ้า มีสี่องค์ มาดูกันข้างใน ดีกว่า กำแพงก็ดูดีแล้วนะครับ ขอเดินเข้าก่อนได้ไหม โอ้โอ้ยลมแรงลมแรง โอ้ย ลมแรงลมแรง ลมแรงมาก นี่วัด วัดพระราม ใหญ่มาก แล้วก็เจดีย์ใหญ่ๆเต็มรอบไปเลยอ่ะ โอ้ว้าว นี่ เยอะไปหมดเลยนะครับ นี่วัด เขาทำทางเดินไม่เหมือนกันนะครับทางนั้นมันอย่างเฉียงอันนี้เป็นแบบ แบบเออตรงๆนะ เฮ้ยสวยงาม โอ้ย ดีนะหยิบร่มมา นี่ร้อนตายเลยทุกคน นี่แท่นเขาทำดูเรียบๆกว่าวัดที่แล้วนะ วัดที่แล้ว ดูไม่เรียบเท่านี้ทุกคน วัดถือว่าสวยดีเลยนะ มี บึงข้างนอก ใหญ่ๆครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระรามนะครับ จังหวัดอยุธยามาเที่ยวได้นะครับเป็นที่ที่สองที่ผมมาในวันนี้นะครับ ที่แรกก็คือวัด มหาธาตุนะครับ มาไปดูได้นะครับที่วัดมหาธาตุ อี พี แรก อันนี้ อี พี ที่สองแล้วนะ แล้วตรงกลางยิ่งใหญ่ที่สุดผมจะเก็บไว้สุดท้ายที่สุด อันนี้กำแพง กำแพงวัดโอ้โหโบสถ์อันนี้หายไปเกลี้ยงเลย กำแพงวัดเหลือแค่นี้ทุกคนรู้แต่ประตูที่ยังดูดีที่สุดอะทุกคนดู กำแพงไปหมดแล้วอ่ะ แต่เจดีย์ที่นี่ใหญ่จริงครับใหญ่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  ช้างร้อง ตรงนี้เขามีขี่ช้างกันนะทุกคนผมซูมให้ ซูมขี่ช้างนั่นน่ะทุกคนเห็นไหมช้าง ทุกคนอาจจะไม่เห็นช้างแต่ว่าเขามีขี่ช้างกันนะทุกคน มาขี่ช้างได้นะครับที่จังหวัดอยุธยาโซนวัดพวกนี้มีช้างให้ขี่ นี่เราไปตรงนี้ผมจะเข้าตรงกลางแล้ว ตรงนี้คือเจดีย์ ที่ใหญ่ที่สุด ครับ ผมไม่รู้เรียกว่าเจดีย์ได้ไหมอ่ะมันเรียกว่าอะไร โคตรใหญ่อะทุกคนโอ้โอ้แสงแรง โทษนิดนึงนะทุกคน มัน แดดแรงจริง นี่ครับประติมากรรมต่างๆ แล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไม้แถววัดพวกนี้ไม่รู้มันจะมี รากบางต้นเข้าไปในอิฐเลยอ่ะนี่ครับซุ้มอ๋อ ไอ้ซุ้มไก่พวกนี้เขาเอาไว้ติดโคมไฟ นี่ก็เพิ่งรู้ แล้วมีแม่น้ำที่เชื่อมทุกวันนะทุกคน ผมพาดูแม่น้ำใกล้ๆแม่น้ำที่เชื่อมทุกวันของที่นี่ไว้นะครับ โอ้โหลมลมแรงจริง ถือร่ม ลมแรง กลิ่นเน่าๆเหมือนมีตัวอะไรตายเลย นี่ทุกคน แม่น้ำ เห็นไหมแม่น้ำแม่น้ำพวกนี้มันเชื่อมทุกวัดที่ผมจะไปไว้ด้วยกันหมดเลยนะทุกคน ตรงนี้เป็นที่ทิ้งนะ เฮ้ยอะไรดิ ไปต่อดีกว่าทุกคน วันนี้คนไม่ไม่แทบไม่มีเลยนะ คนน้อยมากเลย วันนี้คนน้อยนะทุกคนไม่ค่อยมีก็ดีอะ นี่มันเห็นประติมากรรมชัดๆ อันนี้เขาไม่ได้จัดงานที่วันนี้แต่ว่าวันอื่นนี่คือมีจัดงานแล้วเขาจะทำ Amazing เลยคนจะเยอะ Foreigner จะเยอะนะทุกคนก็คือชาวต่างชาติ นี่อ่างน้ำวัด นะครับ ผมว่าอยู่นี่เป็นเหมือนวิหารวัด ที่มี ห้องเลยทุกคน ในห้องก็ไม่มีอะไร เดินไปเรื่อยๆ จุดตรงกลางนี่ใหญ่สุดแล้วเอ้ยเดี๋ยวไป จุดตรงนู่นน่ะทุกคนใหญ่ยิ่งใหญ่ ใหญ่มาก สวยงาม โอ้ย โอ้ย คนนี้ขยะให้เป็นที่เลย โอ้ นี่ทุกคน มีเป็นซากพุทธรูปแล้ว เดินหนีอันนี้เป็นพระพุทธรูปที่ล้อมชั้นไว้นะ ล้อมชั้นของวัดไว้ สวยจริงทุกคน แนะนำให้มานะครับคนไม่ค่อยเยอะด้วย ค่าเข้าสิบบาทนะทุกคนคนไทยต่างชาติ ห้าสิบครับไอ้ พระพุทธรูป นะครับโอ้โหไปทางเป็นห้องห้องเลยทุกคน ห้องยาวเป็นโหงยาวเลย แล้วเจดีย์เลยเนี่ยครับเจดีย์ตรงกลาง วันนี้นี่ ผมไม่กล้าขึ้นเนี่ยเพราะเขาไม่ให้ด้วยแล้วก็ มันชันนะคนเมื่อก่อนทำบันไดชันชันไม่รู้จะทำทำไม โคตรชันอ่ะทุกคน บันไดชันมาก นี่ผมยืนอยู่เดินรอบๆพี่ วิหารนะฮะ อืม เดินอยู่รอบๆไปเรื่อยๆ โอ้ข้างบนโอ้โหแดดแดดแรงมากเลย แดดแรงจริง เดินมาเรื่อยๆเลย นี่เดี๋ยวก่อน จุดสูงสุดของวัดโอ้ย นี่ไง จุดสูงสุดของวัดทุกคนแดดแดดแรงแดดแรง แดดแรงเลย แดดแรงมากไม่ใช่แรงธรรมดา โคตรแรง มันไปเรื่อยๆเลยครับ แต่โคตรแรงอ่ะ ผมหาทางออกก่อน ออก โอ้ยออกหน่อย โอ้ย โอเคผมออกมาทางนี้ นี่เป็นเจดีย์นะฮะ โอเคผมก็พาทุกคนสำรวจทางวัดหมดแล้วนะทุกคนมีแค่นี้เอง อันนี้คือพุทธรูป นะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ นี่แหละครับ ผมก็ ขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย